สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกับช่องKappaBoi และวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึง Artifact Set ใหม่ที่จะมาใน Patch 1.5 นะครับ ซึ่งจะเป็นทางด้านของ Tenacity of the Millelith แล้วก็ Pale Flame นั่นเอง บอกเลยว่า 2 เซตนี้เป็นเซตที่น่าสนใจมากๆนะครับ และวิธีการเอา 2 เซตนี้ก็เหมือนกับทุกดันเลยนะครับ ก็คือการลงดัน ซึ่งดันที่จะมาใหม่ก็จะมาอยู่แถวๆตรงนี้เลยนะครับของ map นะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าต้อง unlock ยังไง แต่อาจจะเป็น story หรือไม่ก็อาจจะเปิดให้ลงเลยตอน patch 1.5 ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ อาจจะต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ เรามาดูทางด้านของ Set Artifact ดีกว่าว่ามันมีโบนัสอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับที่เราจะมาพูดถึงกันก็คือ Set Tenacity of the Millelith ซึ่งข้อมูลของเซตนี้นะครับก็จะเป็นดังนี้เลยนะ เมื่อเราใส่ครบ 2 ชิ้นนะครับ จะทำให้ตัวละครที่ใส่อยู่เพิ่ม HP ไปอีก 20%ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมาก ๆสำหรับบางตัวอย่างเช่นจงหลีนะครับและถ้าหากเพื่อนๆใส่ครบ 4 ชิ้นด้วยกันนะครับ เมื่อตัวละครที่ใส่ Artifact Set นี้อยู่นะครับ ได้ทำการโจมตีใส่ศัตรูด้วย Elemental Skill หรือ Skill ธาตุนะครับ จะทำให้ตัวละครที่อยู่รอบๆ หรือตัวละครที่อยู่ในปาร์ตี้นะครับ ได้รับโบนัส Attack เพิ่มไปอีก 20%นะ บวกกับความทนทานของโล่ที่หนาขึ้นไปอีก 30%เป็นระยะเวลา 3 วิ ซึ่งเอฟเฟกต์นี้นะครับสามารถเกิดขึ้นได้ทุกๆ 0.5 วินาทีนะครับ เพื่อนๆก็อาจจะแบบ เฮ้ย 3 วินาทีมันสั้นไปหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดมองกลับกันนะครับ มันมีcooldown อยู่ที่ 0.5 วินาที แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถทำให้สกิล E ของเราหรือ Elemental Skill ของเราใช้งานได้ตลอดเวลา ก็จะทำให้เอฟเฟกต์นี้อยู่ได้ตลอดเวลาเลยนะครับ เพราะว่าในคำอธิบายนะครับยังมีบอกไว้อยู่ด้วยนะ ว่าตัวละครที่ใส่เซตนี้นะครับและได้ทำการใช้เอฟเฟกต์ของโบนัส 4 ชิ้นด้วยกันนะครับไอโบนัส Attack กับโล่เนี่ยตัวละครที่จะใช้เอฟเฟกต์นี้ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในสนาม ซึ่งแปลว่าอะไร ซึ่งแปลว่าตัวละครสามารถปล่อยท่าสกิล E ที่สามารถทำ hit hit ได้หลาย ๆฮิตแบบต่อเนื่องนะครับ อย่างเช่นจงหลีฟิสอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เอาไว้บนสนามได้ เพื่อที่จะทำให้ตัวละครอื่นที่เอาออกมาเล่นต่อไปนะครับ ได้รับ buff ตลอดเวลา ตราบใดที่สกิลของตัวละครที่ใส่เซตนี้อยู่ในสนามตลอดเวลา และทำ damage ตลอดเวลา ไม่ต้องห่วงเรื่อง buff เลยครับ buff จะอยู่ตลอดเวลาแน่นอน และเซตนี้เหมาะกับใครกันล่ะ ถ้าพูดถึงเซตนี้นะครับ ผมให้เลยจงหลีเหมาะมาก เพราะว่าอะไร เพราะอย่างที่เพื่อนๆรู้นะครับ การปักเสาของจงหลีนะครับจะทำการทำ damage อย่างต่อเนื่องทุกๆ วินาที ซึ่งเป็นอะไรที่เหมาะมากๆสำหรับเซต4ชิ้นตรงนี้นะครับ และจงหลีเองนะครับก็ยังได้รับ buff เพิ่ม HP อีก 20%ที่มันก็ดีมากๆนะครับสำหรับจงหลีทำให้ตัวละครนั้นผลิตโล่ที่หนาขึ้นไปอีกแล้วทำ damage มากขึ้นไปอีกนะครับ บอกเลยว่าดีมากๆ และถ้าหากเพื่อนๆยังคิดว่าไอ้โบนัส 20% HP เนี่ยมันทำให้โล่มันไม่ได้หนาขึ้นเยอะขนาดนั้น อย่าลืมนะครับว่า 4 เซตก็เพิ่มให้โล่หนาขึ้นไปอีก 30%ด้วยนะครับ เพราะเอฟเฟกต์นี้สามารถทำงานได้แม้กระทั่งจงหลีไม่อยู่ใน field บอกเลยว่าคุ้มมากๆสำหรับจงหลีสาย sup โล่นะครับ คุ้มมากจริงๆ อันนี้อาจจะเป็นเหตุผลก็ได้นะครับ ที่หมีเคยออกมาบอกกับเราว่าจงหลีไม่ใช่ตัวที่จะเอามาไว้ทำ damage มันเป็นตัว sup ตอนที่มันมีดราม่านะครับ อันนี้อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำไมถึงเขาพยายามที่จะโต้เถียงก็ได้นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะถึงไม่ปรับนะครับ และถึงจะเอาเซตนี้เข้ามาผมก็ยังบอกว่าจงหลีไม่ได้ดีขนาดนั้นอยู่ดีนะ ถ้าเกิดเขาไม่ปรับนะอย่าว่าถ้าเกิดเขาไม่ปรับ แต่นี่ครับอันนี้คือเขาปรับแล้วไงคือตอนนี้มันดีนะ มันดีมากด้วยแหละ ใช่ มันดีมากดูแบบมันดีมากแบบจริง ๆ นะ ตอนเนี้ย แล้วบอกเลยว่าใครที่กำลังเล็งอยู่นะครับ และอยากได้จงหลีจริงๆนะ บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะใน patch หน้าน่าสนใจจริง ๆ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเซตนี้จะเป็นเซตที่ดีที่สุดนะครับย้ำว่าเป็นเซตที่ดีที่สุดสำหรับ support ก็จริงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดพูดถึง damage ก็อาจจะไปเน้นทางด้านของเพตราซะมากกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้สนใจเรื่องตรงนั้นเท่าไหร่ เราอยากเอามาเป็น sup จริง ๆ เซตนี้จะทำให้เพื่อนๆไม่ผิดหวังแน่นอน แต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเซตนี้ไม่ใช่ว่าเราจะต้องใช้กับจงหลีเท่านั้นนะ เพราะบางทีมันก็ยังสามารถประยุกต์ใช้กับตัวอื่นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อย่างเช่นไอโบนัส 2 ชิ้นที่เพิ่ม HP ก็สามารถไปใช้กับตัวละครที่ต้องการ stat HP ก็ได้เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นอะไรอ่ะ อย่างเช่นดิโอนาเองอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ก็อาจจะไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ แต่ไม่แน่อนาคตอาจจะมีตัวที่ต้องการ HP มากๆก็ได้นะ หรือแม้กระทั่งหูเถ่าก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะ set up ยังไงนะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลย หรือบางทีเพื่อนๆอาจจะแบบว่าเอาไฟ 2 ชิ้นแล้วก็เอา HP 2 ชิ้นก็ได้นะ แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ลองประยุกต์ใช้กันได้ คือมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะ อยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะเล่นแบบสไตล์ยังไง แล้วก็เพื่อนๆขาด stat อะไรนะครับ แล้วถัดมานะครับก็จะเป็นทางด้านของเซต Pale Flame ซึ่ง stat ก็จะเป็นดังนี้เลยนะครับ เมื่อเราใส่ครบ 2 เซตนะครับ ก็จะทำการเพิ่ม damage กายภาพให้ตัวละครนั้นอีก 25% 25%ก็เยอะมากๆแล้วนะ แต่ถ้าหากเพื่อนๆยังคิดว่าการเพิ่มกายภาพ 25%มันยังไม่เพียงพอนะครับ เดี๋ยวลองฟัง buff 4 ชิ้นกันก่อนเลยกันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรามีครบ 4 ชิ้นแล้วนะครับ เมื่อตัวละครที่ใส่ครบเซตนั้น ได้ทำการโจมตีใส่ศัตรูด้วย Elemental Skill หรือ Skill ธาตุนะครับ จะทำให้ตัวละครนั้นเพิ่ม Attack ไปอีก 9%เป็นระยะเวลา 7 วินะครับ และสามารถ stack ได้ถึง 2 stack ด้วยกัน และสามารถเกิดขึ้นได้ทุกๆ 0.3 วินะครับ แปลว่าอะไร แปลว่าก็คือต้องทำแบบ 2 ฮิตที่ห่างกัน 0.3 วินะครับ ถ้าเกิดมันใกล้กันเกินไปมันก็จะไม่มีผลนะ แต่ถ้าเกิดเราสะสมครบ 2 stack หรือก็คือพลังโจมตีอีก 18%แล้วนะครับ จะทำให้ตัวเซต 2 ของเราหรือก็คือกายภาพอีก 25%เพิ่มไปอีก 100%กลายเป็น 50%เอาง่ายๆนะครับ โดยรวมนะครับ buff ที่เราจะได้มานะครับ เมื่อเราใช้ buff ของ 4 ชิ้นแบบครบถ้วนนะครับ เราจะได้ stat มาดังนี้นะ พลังโจมตีอีก 18%บวกกับพลังโจมตีกายภาพอีก 50% ใช่ครับเพื่อนๆฟังไม่ผิด 50%นี่คือ stat โดยรวมจาก Artifact เซตนี้นะ บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะครับ น่าสนใจจริงๆนะ มันจะทำให้ตัวกายภาพนั้นโดดเด่นขึ้นมากๆ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเคอร์ฉิงสายกายภาพ เรเซอร์สายกายภาพ เป้โตสายกายภาพ หรือแม้กระทั่งฟิสสายกายภาพ ช่วยได้เยอะมากๆ ไม่ว่าเราจะเล่นตัวไหนสายกายภาพ เซตพวกนี้จะช่วยได้เยอะมากๆ และน่าสนใจมากๆนะครับ บอกเลยว่าเป็นเซตที่น่าสนใจและเป็นเซตที่ผมอยากลองมากๆด้วยเช่นเดียวกัน น่าโดนมากครับ น่าโดนมากจริงๆนะ เอาจริงๆ ซึ่งเซตนี้นะครับก็อาจจะทำให้เพื่อนๆคิดนะว่าแบบ เฮ้ย ถ้าเกิดมีเซตนี้มา Bloodstained ก็อาจจะตกกระป๋องอะสิ ไม่ครับ มันยังไม่เชิงว่าตกกระป๋องนะ เพราะว่า Bloodstained นะครับ ถ้าเกิดเราใช้ได้ถูกวิธีจริงๆอ่ะ มันก็ดีในแบบของมันนะ ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะเจาะจงมากๆ แต่ที่ผมอยากจะลงลึกไปอีกก็คือการผสมเซต Artifact นั่นเอง ถ้าเกิดเพื่อนๆดูจากเซต Pale Flame นะครับก็คือไอเซตกายภาพที่ผมบอกไปเมื่อกี้มันมีเงื่อนไขในการใช้งานอยู่ก็คือการทำ damage ด้วยสกิล E 2 ครั้งก่อนนะครับ เพื่อที่จะทำให้เอฟเฟกต์กายภาพกลายเป็น 50% แล้วก็ได้ Attack เพิ่มอีก 18%ซึ่งใช่ครับ ถ้าเราพูดถึงแบบว่าสกิล E ของเราทำ damage ได้อย่างต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ บอกเลยว่าเป็นเซตที่ดีมากๆ แล้วถ้าเกิดเราอยู่ใน fight ที่ค่อนข้างนาน ก็เป็นอีกเซตหนึ่งที่ดีมากๆ แต่ถ้าเกิดเราพูดถึงการใช้ง่ายแบบใช้ง่ายจริงๆ แบบเข้าไปโจมตีปกติเลย โดยที่ไม่ต้องกดสกิล E อะไรเลยนะครับ แบบเข้าไปโจมตีปกติอย่างเดียวเลยนะซีเซตนี้อาจจะไม่ค่อยได้ตอบโจทย์สักเท่าไหร่ แต่จะกลายเป็นทางด้านของประการผสม Artifact เองก็คือทางด้านของ Pale Flame 2 ชิ้น แล้วก็ Blood Stain 2 ชิ้นนะครับ อย่างที่เพื่อนๆรู้นะว่า Blood Stain ก็เพิ่มกายภาพอีก 25%เหมือนกัน ถ้าเราเอา 2 เซตนี้มาบวกกันแล้วก็จะกลายเป็น 50% โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ไม่ต้องเก็บ stack ไม่ต้องทำอะไรเลย มันจะทำให้เป็นการเล่นที่ค่อนข้างง่ายมากๆ เริ่มมา damage ปุ้งป้างไปเลยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งก็เป็นการผสม artifact ที่น่าสนใจเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะทับซ้อนกันหรือเปล่า แต่คาดว่าน่าจะไม่นะ คาดว่านะครับ คาดว่าถ้าเกิดมันเหมือนเซตอื่นๆนะ คาดว่าน่าจะไม่ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจ ใช่ เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ แต่ถ้าเกิดเทียบระหว่าง 2 เซตนี้นะครับ ระหว่าง Pale Flame 4 หรือว่า Pale Flame 2 บวก Bloodstain 2 นะครับ เอาง่ายๆแบบสั้นๆเลยนะครับ แบบ fight ระยะสั้นนะครับ แบบสั้นจริงๆนะ แบบแป๊บเดียวเสร็จ Bloodstain 2 Pale Flame 2 น่าจะดีกว่า แต่ถ้าเกิดเป็น fight ที่ค่อนข้างที่จะยื้อไปยื้อมา แล้วก็เป็นตัวละครที่สามารถใช้สกิล E ได้อย่างต่อเนื่อง และทำ damage หลายๆฮิตได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ยังไง Pale Flame ก็ดีกว่า ยังไง Pale Flame ก็ดีกว่า บอกเลยครับ แต่เพื่อนๆก็คงสงสัยใช่ไหมครับว่า และอย่างนี้บางตัวละครอย่างเช่น Razor ควรใช้เซตไหนดี ผมบอกได้แค่ว่าเท่าที่ผมลองคำนวณดูในหัวนะ แต่ผมอาจจะผิดก็ได้นะ ถ้าเกิดผิดก็คอมเมนต์บอกผมก็ได้ เท่าที่ผมคำนวณดูในหัวนะฮะ Pale Flame 4 ชิ้นอาจจะไม่เหมาะกับ Razor แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆสงสัยนะครับว่า Pale Flame จะเหมาะกับกายภาพทุกตัวเลยหรือเปล่า ต้องมองอย่างนี้นะครับว่าตัวกายภาพที่เพื่อนๆอยากจะเอามาเล่นด้วยอะครับมีสกิล E ที่ cooldown เกิน 7 วิหรือเปล่า ถ้าว่าเกิน 7 วิเมื่อไหร่ หรือถ้าเกิดสกิลของตัวละครนั้นไม่สามารถทำได้มากกว่า 1 ฮิตในระยะเวลา 0.3 วินะฮะ ก็จะไม่เหมาะเลย อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าตัวละครนั้นทำ damage แบบท่า E แบบ 1 ฮิตแบบแรงๆเลย และมี cooldown อยู่ 10 วิ ตัวละครนั้นก็จะไม่เหมาะกับเซตนี้นะฮะ เพราะว่ามันไม่สามารถรี cooldown ได้ทัน นอกจากว่าเราจะใช้แบบ Sacrificial หรืออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ลองเลือกดูนะครับว่าเราจะใช้เซตนี้กับตัวไหนนะ ลองคำนวณดูก่อนเลยก็ได้นะครับ เพราะบางทีตัวละครที่เพื่อนๆอวยอยู่อาจจะได้เล่นอย่างสนุกสนานใน patch หน้าด้วยก็ได้นะ เพราะนอกเหนือจากไอ้ตรงเซตนี้แล้วก็ยังมีดาบกายภาพ 5 ดาวที่กำลังจะมาด้วยนะ อันนี้ก็น่าสนใจมากๆเหมือนกัน ก็โดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยนะครับ และหวังว่าจะช่วยในการตัดสินใจการเล่นของเพื่อนๆด้วยนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่าการหา artifact มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างเกลือและหายากนะจริงๆเกลือมากหายากมาก กว่าจะได้แต่ละชิ้นแม่งลำบากมาก ก็เลือกให้ดีนะครับ เลือกให้ถูกและฟาร์มให้ถูกนะครับ จะได้ประหยัดเวลาและประหยัดเรซินด้วยนะ ก็โดยรวมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ และครั้งหน้าเจอกันใหม่ครับ เย้